รถคนสวยมาแล้ว นี่ เฮ้ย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  โอ้ย รถน้ำฝนมาแล้วครับ ฟังล่ำฟังล่ำ ฟังล่ำแล้วนี่ สวัสดีครับเสี่ยเอก บินตรงจากร้อยเอ็ดครับ โอ้ปิดประตูกันโอ้ รถเด้ออีละ นี่ครับมาแล้ว รอเสียตีครับโอ้รถซิ่ง บัดตัดซับระเบิด มาแล้วน้ำฝนน้ำซิ่งครับ นี่ครับมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่บอๆน้ำหนาว นี่ครับมาแล้วน้ำฝนน้ำซิ่งครับ เออดาว กำลังเสริมสวย เสียตีเสียตีว่า ไปแจ้งความอยู่ เราเห็นกระเป๋าเงิน โอ้รถแห่มาแล้วครับ รถแห่ก็มาครับงานนี้
หนาวนะลงหัวจีเหลา อาบน้ำมาเศร้าเกี่ยวซอก
หัวม้อยหมดเลยหนาว เนี่ยครับน้ำฝนน้ำซิ่งครับ เป็นตะหนาวครับเนี่ย โอ้ เอ้ยทัวร์ไหมทัวร์ทัวร์ไหม กินทัวร์ไหมโอ้
โอ้ไม้ดี
จอดเนี้ยนะ
โอ้ยยาวซะเนาะมันนี้ว่าไปเฮ็ดงานซะเนาะ
หน่วยสองหน่วยสอง มันมันสิตาย เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่หันเนี่ยนั่น เดี๋ยวโบกรถให้ก่อนครับ พรใส่ หน่วยสอง โอ้แมทล่วงแมทล่วงสวัสดีครับ นี่ มาเองครับมาเอง โอ้จัดเต็มครับระบบจัดเต็มเลยครับ อ่า ไม่รู้ว่า เครื่องเสียงของค่ายไหน เงียบ นี่ครับ หนาว หนาวจัดหนาวจัด
โอ้ยนั่นมาเถอะว่าโคตรน้ำกันนะ
ตัวน้ำไหม เสียตีป่ะ นี่
มาและบ่
อ่าคุณอย่าเล่นครับเดี๋ยวคุณได้ขนแน่นอนครับ คุณใจเย็นครับ อ่ามาหา ปลา
แอดแมนแบบนี้
ไทยอย่างเงี้ย
จัดแบบไหนครับ
ยูโรบอก ไม่ไรสด
ยูทูบ ยังก่อนจัดจัดแบบไหนก่อน
ถือลอตเตอรี่กันไป
ฮะ
ถือลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อีกล่ะ ถามเนี่ยซื้อจะเคือปะ ซื้อจะเคือปะ นั่นเดี่ยวล่ะ
แล้วต้องไปแล้วต้องไป
ไปไปเดี๋ยวออกไปพร้อมกัน
เต้นแล้ว
มาแล้วครับพนมไพร อ๋อคือเห็นขั้นเดียว คือว่ามาสอง
เบิ่งหัวในสามบ่ได้ ตกขันเอง
วีมีอยู่ดิเอามัน เอาอีกแล้วรถแกอ้อย อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับเสียตีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีเสียพี่ เจวุ้นสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
ครับ หน้ารถแห่เลยพี่ มาครับเสียตีมาแล้ว ขี่เจ้านำโชคมาแล้ว กิบน้ำชาครับสวัสดีครับ นี่ ใส่บอลไหนบ้างไง
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนฝากก่อน
จังหน่อยก็กินก่อน มาเด้อพี่น้องรถแห่ก็มีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถามหน่อยทำไมได้เข้าไปโลกมักจะโสดเนี่ย
แอมใส่กระเป๋า
โอ้ยทำบุญจะโสดเลย
จังหวะไหนได้บุญเลยมาดิ
มันนี่เก่าด้วยมันนี่
ไม่งั้นเก่า
เก่าแรกเลยนี่
เก้าแน่ค่ะได้บุญตั้งแต่ค่ะ
เก่าแรกเลยครับ
นี่นะคะเป็นขบวนนะคะรถโต้กี่คันรถนะคะ
สองสี่หกแปดสิบ
หอดกี่คันวะ
สิบคันสิบคันพอดี
รถหกล้อสิบคันนะคะ
ยินดีต้อนรับเสนามา
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์วาซานวัยรุ่นทุนน้อยนะคะนี่วัย
จาน คิดลอน
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผู้มานั่งขึ้นหาเอาเถอะ
ใกล้จะได้เริ่มขบวน
หาได้เสียอาจารย์ไม่ใช่บ่อย อย่าเป็นตาตัวว่าเศร้า โอ้ โอ้ คนลุกลอ
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปากเมา ลมดีๆพัดบ่อยแม่ วันเขาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในหมอยโอ้
รถเอาไปฝากได้เลยนี่
อยู่กันเพียงอยู่
เอาเอาเด้อทางนู้น
สองเดือนแล้ว
เอาเดี๋ยวถือถือเขาเดี๋ยวรถไปฝากไว้
อ๋ออยู่เรา
จัดหนักครับ มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จันจนา หมอตุ บ้านสีฐาน คำถามคำตอบพี่อ้อมสามารถต่อรับที่สภาที่โค้งสองสั้นโอเคและถอดสาวแอนสเตรีย สนใจติดต่อจากระดับของเราไปทำการแปลง งานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแห่นาค งานอาสาวงานแต่งงานที่สุดเจ้าสาว จุดสุดสอง ศูนย์สามหนึ่ง ขอเป็นที่มอบความสุขความบันเทิงในรูปแบบแอปแถวของเจ้าภาพ
เอาสิไปแล้วไปหามาโอ้ยบักแน่ นายที่เบิร์ดประมาณทำดีละ เขาไปยัง เขาไปรีโฮมไปเรื่อยๆนี่ เขาไปเขาโฮมไปเรื่อยๆนี่ โอ้ยมันบ่เดือดร้อนไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
จังหวัดจังหวัด
สวัสดีพี่น้อง บ้านคุณหินสวัสดีคุณพ่อเจ้าภาพ
เรียนรหัส
คุณแม่เจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกันร่วมงานวันนี้ค่ะ เดี๋ยวยกฟังใจกันกันแล้วกันค่ะ จากพวกเราทีมงาน ที่เด็ดเมือง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ
ปีใหม่กับพวกเราค่ะ